โอเค พูดคำหยาบได้ละ คือ อุ้ย คือ ขอให้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ อุ๊ย เกือบตกแล้วกู ก็ตัวกินมด พ่อง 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 <laughs> อันนี้คืออะไร โดนน้ำตาย ไม่ตายฮะ ชิวชิว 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 ชิวชิวฮะ มันต้องเลือก อะไรวะ เบอร์เดเพื่อน ฉันมาถึงแน่แล้วนะ ฮู้ โอ้โห ไอ้พวกกากเอ้ย วิทยุ ไม่เอา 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 กาก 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 กากว่ะ เออ มันจะมีใครสักคนว่าที่ใช้โปร มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ ต้องมีสักคนอะ ต้องมีสักคนอะที่ใช้โปร แต่ไม่อยากให้เขาใช้โปร ถ้ามึงใช้โปรนะ แล้วกูบอกว่าบ้านมึงอยู่ไหน แล้วกูก็จะตามไปถึงบ้าน โอ๊ย บักห่ามึงเลย ขอให้ทุกคนกดพก สรุปกูต้องไปไหนเนี่ย มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ บักคุย ห้ามพูด อุ้ย อุ้ย 10 นาทีผ่านไปเด้อสู ไม่ยอม 10 นาทียังไม่ได้ เจอกระทากูแน่ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวว่ามีกับดัก กูตาย อุ้ย เก โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ยูฟู โย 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 เดี๋ยวว่าแต่ซิกมา เดี๋ยวว่าแต่ ว้า อู้ เกือบแล้ว <gasps> ใกล้แล้วด่านสุดท้ายที่เราจะได้เล่นทุกอย่างแล้วไม่ แล้วก็จะได้ของฟรี นี่คืออะไร กูตาย กูตาย เป็นอะไรกับกูเนี่ย อุ๊ยอย่า อย่า กูไม่อยากติดบั๊ก เอ้า มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู ดู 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 ดูกูทำ อ๋อ มันไม่ใช่สีฟ้า มัน โอ้ สีฟ้าอยู่นี่ไงห่าเอ้ย อันนี้สีอะไร นี่คือเหี้ยอะไร อันนี้ก็คือ แดงแดง อันนี้แดง อู้ แล้วมันก็ไม่ถูก โอ้ย นี่กูติดบั๊กอีกแหละ มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ กูงง แล้วนี่คืออะไร นี่คือ ไฮ ไฮ เมโลดี้ ไฮ ไฮ เมโลดี้ อันนี้คืออะไร เออ ไอ้ชิบหาย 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 อย่าให้กูแตะสีอะไร อะ ตัวกูสีฟ้า ส่วนถ้ากูแตะนี่ ผิวกูก็จะขาวใช่ไหม เออ ใช่ เออ เรื่องของมัน อันยำมันยำมันยำมันยำ ดู วิว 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 อันนี้คืออะไร เข้ามาละ ไงต่อ ค้าง อ้าว เล่น ฮะ เล่น เอา กูเผลอกูเล่นไปละ หามึง รีว่าละ เอา เอาเลย เอา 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 บักห่ามึง มา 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 กูรีบ มา กูรีบ ไปเลย เข้ามา มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มา มาเลยนะ มา ไม่มา ไม่มา กูก็ไป <laughs> เจอกัน EP 2 ทุกคน เออ เอาบักห่ามึงเอ้ย เจอกัน EP 2